ไม่รู้
พี่จอยพี่จอย
อยู่ในน้องดำ
สวัสดีค่ะ
เอารอ
อยู่อยู่ร้านปานิกนี่อยู่ร้านปานิกนี่มาแล้ว
ว่า อ๋ออยู่ร้านป่านี้ก็ เอามึกเอามึกสองตัว
ช่วยโปรโปรโมทร้านครับช่วยโปรโมทร้าน
มึกยางสองตัว
ฮะ
มึกยางสองตัว
ให้สิบตัวเลยครับป้าจอย
จะกำลังจะกลับไปหาแล้ว
อู้สวัสดีครับ
โอ้น้องบ่าวลูกบ่าวสิ
เฮ้ย กี่ตึ้งนี่พี่เจ้า
อีกเรื่องดิ
ตึ้งตามได้ก่อน
จึง เศร้าเศร้าได้ก่อน
เจ้าลุงเจ้าลุง นี่นี่ตึนตึนตึนซุ่งมาพวกก็ต้องเล่นละ
อืม
กำลังจะกลับครับอยู่อุดร
นั่น
กำลังจะกลับ
นั่น นั่นพี่เน่ว่าพี่โต้งอะ
ครับ ผม มาจากป้าข้างบ้านปีบ้างนะ
คิดถึงไหม
อะ
เดี๋ยวป้าเก่งอยู่ไล่
กำลังจะกลับ
ไล่ชุดมาจากป้าข้าง
กำลัง
อารมณ์เร็ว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 
บ้านปี
ว่า
เออ
ว่าจะชวนไปเที่ยวค่ะ
เออเขาเก่งกันแล้วล่ะเขาเก่งกันอีกแล้วอะ
ไม่เขาร่วมไม่ได้
ผมว่าตีไปสักผ้าข้างบ้านพี่เน่อยู่นี่
เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพถึงวันที่
อ๋อ
ไปไหมอะ
ไปไปพี่มาตาป้าไปสักดีตาป้ารกด้วยเลย
ไม่
อืม
ไม่รู้ไม่เลยมั้ง
ส่วนตัวแล้วนี่
อ่ะ
ใช่เดี๋ยวเที่ยวก่อนไง
นี่สองสามนี้เนี่ย
จ้า
นี่สองสามวันนี้แล้วกลับไปนี่พรุ่งนี้ก็เก็บของไปต่อ
ไอเล็ก
อ่ะ
สามสี่ห้าสามสี่ห้าไปได้หมด
เลยที่กัน
แค่นี้แหละ
ไปไป
บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
เจอกันมันนู่พี่